สวัสดีครับผม วันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผม พาเพื่อนๆมาชม น้ำตกเปลี่ยนสีนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผม น้ำตกเปลี่ยนสีนะครับผมมีหลายสีสันมากๆเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครได้มาเที่ยวไอคอนนะครับผม ถ้าไม่ขึ้นมาดู น้ำตกเปลี่ยนสีที่ว่ามาไอคอนไม่ถึงนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมสีสันนะครับ ไหลดินลงมา สวยงามมากๆเลยครับแต่ละสีนะครับผมมี เอกลักษณ์ ของแต่ละสีนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะฮะ ส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผมมา เที่ยวชมแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม น้ำเปลี่ยนสีนะครับผมมีหลายสีสันมากๆเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม วิวก็สวยนะฮะบรรยากาศก็ดีนะครับผมเย็นสบายเลยนะฮะ เพราะว่า อยู่ในห้าง สวยงามจริงๆนะครับผมยิ่งดูยิ่งสวยนะฮะ ไหลรินลงมาเป็นสายๆเหมือน สายฝนเลยนะครับผม ไหลลงมาไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยสีสันนะครับผม ยืนดูใกล้ๆสวยงามมากๆเลยนะครับผม ลงมาแต่ละสีแต่ละสีโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ มีคนเดินอยู่ด้านบนนะเดินชมนะครับผม ว่าข้างบนมันจะได้มุมสวยกว่านะครับผม ส่วนมากคนก็ อยู่ข้างล่างนะฮะถ่ายรูปเซอร์ฟอกเซลฟี่นะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับผมเยอะแยะเลยนะฮะ มาเดินเที่ยวแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ นั่งชมน้ำตกสวยๆนะฮะ ที่ไหลรินลงมาจากข้างบนนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม ต้นหญ้าก็สวยนะฮะดอกหญ้านะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม แต่ละอย่างแต่ละอย่างมีแต่แนวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ดอกไม้ก็เหมือนของจริงมากๆเลยครับผม สวยงามมากๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามชมนะครับผม คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผมขอบคุณครับ